เจออีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ดอกใหม่ขึ้นปีนี้ ดอกเล็กๆ เฉือนเอาค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้มันหลุดหมด เชื้อจะได้ติด อยู่ที่ตอ โอ้โห งามมากเลย อ่อน ได้หลายดอกเลยค่ะ มีอีกไหมรอบตอ สำรวจสำรวจ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีค่ะ ไปต่อ
เนี่ยพี่วันแกชอบไปได้แต่เห็ดอันนี้
อืมใช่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 
กำลังทำความสะอาดเห็ดกันค่ะ ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปเดินกลมๆได้เห็ดมาว่าสั้นเถอะ
ใช่ใช่ยังมีอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จทำกันใหญ่เลย
เดินจริง ๆ นะ เพราะว่าเราไม่ได้กลับทางเดิมนะ
อืม
เออเรามาอีกทางหนึ่ง
ตั้งกี่ชั่วโมงสามชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเห็นไหม มาทำอะไรกันจ๊ะ ล้างเห็ดค่ะ
ทำความสะอาดเห็ด
อืมไม่เอาแล้วนี่
เนี่ย คนหาเห็ดสองคนอะ
โอ้โห
เราวิ่งจะตามเก็บ
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดอะไรนะ
เออ อันนั้นเห็ดลิ้นจือมันนี่
อืม
ไม่ใช่อืมมันจะเฉือน
เสียดายเนาะโอ้โห
อืมเสียดาย
อืม
ยำเห็ดรวมนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะยำเห็ดรวม
แรกก็ได้เลย
ไว้ทำความสะอาดนี่เชื้อเห็ดที่เหลือนี่เดี๋ยวเอาเข้าป่าตรงเนี้ย
อืม
เผื่อเชื้อจะให้เรา
เก็บปีหน้านะ
ปีหน้า
เก็บปีหน้าข้างวัด ไม่ต้องเข้าป่าลึก
บอกไม่ต้องไปเดินจงกรมไกลแล้ว
นี่ไม่ต้องไปเดินจงกรมไกลแล้วเนี่ยโอ้ยได้เชื้อมันก็เยอะเหมือนกันนะ
มา
อ่าได้ทั้งเห็ดได้ทั้งเชื้อ
ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันลื่นๆนะ
ไหน
ต้มเสร็จแล้วมันลื่นๆใช่ไหม
มันไม่ลื่นไม่ลื่นน้ำมันเห็ดพึ่ง
ไม่ลื่นเห็ดนี้ไม่ลื่น
อ๋อเหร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 อ
มันคนละเห็ด
ไปไปกัน
ใช่ ลื่นน้ำมันเห็ดพึ่ง นี่ได้มาดอกเดียวนะนี่นี่นี่
อืม
ดอกนั้นนะเห็ดพึ่ง
ไอเห็ดพึ่งนะไอตรงนี้มันอะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไอใดมัน
อืม ใช่ นั่นแหละ
โอ้โห
ฟองน้ำมันอะ
โอ้โห
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เห็ดอันนี้แหละที่มันลื่น อืม ขาใหญ่เหมือนกันเนาะได้มา
อืมค่ะยาย
เนี่ยถ้าฝนไม่นี่มันก็
สองดอก พี่
มันจะ
อืม
ปิยะน่ะ
เน่าแล้วนะ
เอาไม้ไกสิทธิ์ทิ่ม
อืมปื๊ด
โหเละเลย แค่บอกคิดว่ามันคิดว่ามันเน่า
อืม
อืม
พอทิ่มแล้วมันเละ ทีเนี้ย มันไม่เน่า มันเห็ดดีแต่ว่ามันเสีย
ก็ได้
เสียดาย
มันอมน้ำไง
ขาดขาดท่อนนี่แหละ
อืมแต่ก็ได้มานะ
แต่ก็ได้มาเอามาด้วย ไอ้ท่อนที่ขาดเนี่ยก็เอามาด้วยเสียดายมัน
เอามาหมดนั่นแหละกว่าจะเจอ
จะเอามาหมดเพราะว่าใช่
หนูหายากยากดีนะที่มันยังไม่หนาวตายน่ะนะ
เออ
อืมมันหนาวแล้วเห็ดมันไม่
โอ้
มัน
ขึ้นแล้ว
อืม บางอืมบางอันมันก็ไอ้นี่แหละ
นี่นะ อันนี้เห็ด
อืม
มันโซนแล้วอะ
อันนั้นนะ
ไหน
เห็ดอะไร
อ๋อใช่ใช่อืมอันนี้เห็ดลิ้นจือ เดี๋ยวจะไปหั่นอืมมาช่วยกันละคนละไม้คนละมือ
พี่เพน พี่เพนเปิด เดี๋ยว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 ไม่เป็นไร
เปิดแก๊สไปต้มน้ำ
เออ
เดี๋ยวลวกไว้ ใส่เกลือ
แป๊บเดียวแป๊บ
แป๊บ
ด้วย
เดียว
เดียวเนาะ
กาต้มน้ำนี่แหละ
แป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่
จ้า
ใช่ไหม
ลวกเพราะเราต้องยำไง เราต้องต้มสักหน่อย
ใช่กาต้มน้ำแล้วก็ไปใส่ในในหม้อมันจะเดือดไว
เอางั้นเลยเหรอ
ต้มในกาก่อนแล้วก็เทใส่หม้อเนี่ยก็ต้มในเตา มันจะเดือดไว ไม่รู้นะ
อืม
ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ
นี่เห็ดนี่ใส่ต่างหาก
เก็บมาแล้วก็มาช่วยกันทำ
ลวก
อืม
โอ้ทุลักทุเลนะเป็นล้มมา เก็บเห็ดสองรอบ รอบหนึ่งเก็บในป่า อีกรอบหนึ่งเก็บบนถนนลูกรัง อืมโอ้ได้เยอะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวไปตากแห้ง เนี่ย อันนี้เห็ดหลินจือ หั่นยังไม่เสร็จ หั่นต่อก่อน